เส้นทางของผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลก ลีโอเนล Messi
รู้มากกว่าที่เห็น ใต้คอมเมนต์มีเลข สามหกห้า สามหกห้า ชัวร์ตัวจริง
Messi เกิดและเติบโตในโรซาริโอ เมืองในแถบภาคกลางของอาร์เจนตินา ก่อนจะย้ายไปที่สเปนเพื่อร่วมทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาในวัยเพียง สิบสาม ปี เขาได้ลงเล่นในการแข่งขันครั้งแรกในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาในเดือนตุลาคม สองพันสี่ เขาสถาปนาตนเองเป็นผู้เล่นศูนย์กลางของสโมสรภายในอีก สาม ปีถัดมา และในฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เขาพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์รายการใหญ่ สาม รายการในปีเดียวกัน และคว้าบัลลังก์ดอร์สมัยแรกในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีในปีนั้น ก่อนจะคว้ารางวัลนี้ได้อีก สาม สมัยติดต่อกัน ทำสถิติผู้เล่นคนแรกที่คว้าบัลลังก์ดอร์ สี่ สมัยติดต่อกัน และทำสถิติยิงประตูในลาลิก้า เกมยุโรปมากที่สุดต่อเนื่องในหนึ่งฤดูกาล ถึงแม้เขาจะได้รางวัลมากมายจนนักฟุตบอลคนอื่นแทบไม่มีใครสามารถเทียบเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นลาลิก้า สิบ สมัย โคปาเดเร เจ็ด สมัย ซูเปอร์โคปาดีเอสปัญญา เจ็ด สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สิบ สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สาม สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สาม สมัย และบัลลังก์ดอร์ เจ็ด สมัย ทั้งยิงในลาลิก้า สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ประตู กับแชมเปี้ยนลีกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประตู ยิงให้กับบาร์เซโลนาทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตู เป็นดาวซัลโวตลอดกาลของบาร์เซโลนา แต่เขายังมีตำหนิอยู่แค่จุดเดียว คือเขายังไม่สามารถได้แชมป์ฟุตบอลโลก แต่การรอคอยอันยาวนานก็สิ้นสุดลงแล้ว หลัง Messi พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ในกาตาร์ได้สำเร็จ มันปลดล็อกทุกอย่างภายในใจของเขา ในปี สองพันหก ถึงจะแพ้ให้กับเยอรมันในการดวลจุดโทษในรอบ แปด ทีม และแพ้ให้กับเยอรมันอีกครั้งในการดวลจุดโทษในรอบ แปด ทีม ในปี สองพันสิบ และต่อมาในปี สองพันสิบสี่ ออกสตาร์ทได้ดีมากๆ เริ่มต้นผ่านเข้ารอบโดยการเป็นแชมป์กลุ่ม และมาชนะสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และต่อมาเอาชนะเบลเยียมได้ในรอบ แปด ทีม ส่วนรอบรองก็เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ และก้าวเข้าสู่นัดชิงได้สำเร็จ ท้ายที่สุดเยอรมันขวัญใจทีมเดิมตอกย้ำประตูชัยจากมาริโอ เกรเซ่ จบเกม เยอรมันได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบสี่ เส้นทางของ Messi กับอาร์เจนตินานั้นไม่ได้ราบรื่นเลย ต่อมาในปี สองพันสิบแปด ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติฝรั่งเศส สี่ ประตูต่อ สาม ตกรอบอย่างน่าผิดหวัง อาร์เจนตินาทำการเปลี่ยนกุนซือมาเป็นลีโอเนล สคาโรนี ชายผู้ไม่เคยมีประสบการณ์คุมทีมมาก่อนเลย ชายผู้นี้เข้ามาทำให้ทีมฟ้าขาวกลับมามีกำลังใจอีกครั้งและยังซื้อใจ Messi ได้อีกด้วย มีผลงานดีวันดีคืนคว้าที่สามในโคปาอเมริกาในปี สองพันสิบเก้า ต่อมาแท็กติกเริ่มลงตัวสปิริตทีมเริ่มยอดเยี่ยม และพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปีได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงแม้จะไม่มีสตาร์เหมือนก่อน แต่สปิริตทีมและความสมดุลไม่แพ้ทีมชาติชุดไหนเลยทีเดียว มาถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้ Messi ก็ยังเป็นดาวซัลโวของทีมลงเล่น สิบสี่ นัดยิงไป เจ็ด ประตู นับตั้งแต่คว้าแชมป์โคปาได้สำเร็จ พวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยถึง สามสิบหก เกม มาถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ เส้นทางฟุตบอลโลกครั้งนี้ถึงแม้จะไม่สวยหรู แพ้ให้กับซาอุดีอาระเบียในนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่ม แต่พวกเขาก็เอาตัวรอดมาจากแบ่งกลุ่มในฐานะจ่าฝูง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเขาเอาชนะออสเตรเลียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง รอบ แปด ทีมสุดท้ายเขาเสมอเนเธอร์แลนด์ สอง ประตูต่อสอง ดวลจุดโทษชนะ สี่ ประตูต่อสาม รอบก่อนชิงชนะเลิศชนะโครเอเชีย สาม ประตูต่อศูนย์ และรอบชิงชนะเลิศสุดดราม่าเสมอฝรั่งเศส สาม ประตูต่อสาม ก่อนจะชนะจุดโทษไปที่ สี่ ประตูต่อสอง ความสุดยอดในวัย สามสิบห้า ปีของเขา ทำประตูทุกนัดในรอบน็อกเอาท์ ลงสนาม เจ็ด นัด ยิงไป เจ็ด ประตู กับ สาม แอสซิสต์ สุดท้ายทำให้โลกได้รู้ว่า Messi คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในยุคนี้ ขอแค่ทุกคนในทีมเชื่อใจใน Messi เขาก็พร้อมจะรังสรรค์ความมหัศจรรย์ได้เสมอ